การเพิ่มผู้รับผลประโยชน์สำคัญกว่าที่คิดเลยนะคะ หลายๆคนคิดว่าถ้าเรามีกรมธรรม์เล่มหนึ่งนะคะ มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่จริงๆแล้วการที่เราระบุนะคะ ผู้รับผลประโยชน์ให้ชัดเจนนะคะ ก็ยังจะช่วยนะคะ ให้เงินก้อนนี้นะคะ ส่งต่อไปยังคนที่เราอยากจะดูแลคนที่เรารักนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรานะคะ ไม่ระบุผู้รับผลประโยชน์ที่ชัดเจนนะคะ อาจจะส่งผลนะคะ มีปัญหาตามมาภายหลังก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบุคคลไหนบ้างที่นะคะเข้าในเงื่อนไขของการรับเป็นผู้รับผลประโยชน์นั่นเองหนึ่งก็คือว่าคู่สมรสก็คือสามีภรรยานะคะ บุตรนะคะ ญาติพี่น้องก็อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ ลุงป้าน้าอานะคะสองก็คือว่าเพื่อนสนิทนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นบุคคลที่ผู้เอาประกันมีความไว้วางใจ และก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันนะคะสามก็คือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเราทำธุรกิจร่วมกัน แล้วก็มีพันธะในเรื่องการร่วมหุ้นทางธุรกิจนั่นเองนะคะ ก็สามารถเป็นผู้รับผลประโยชน์ได้นะคะสี่ก็คือว่าบุคคลอื่นๆ ซึ่งเป็นบุคคลนะคะ ที่เรานะคะต้องการอยากจะให้หรือมีความเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะห้าก็จะเป็นเรื่องของนิติบุคคล ก็อย่างเช่น วัด องค์กรมูลนิธิต่างๆ นั่นเองนะคะ การที่เราทำประกันชีวิตนะคะ ไม่ใช่แค่มีเฉพาะกรมธรรม์นะคะ แต่มันเป็นการวางแผนนะคะอย่างรอบคอบเพื่อที่จะให้ความคุ้มครองชีวิตแก่คนที่เรารักนั่นเอง